หนุ่มกรรชัย ขอตอบชัดๆโดนถามมาเยอะทำไมส่งพวงหรีดให้ผู้กำกับโจ้ จากกรณีข่าวการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ที่ระบุว่า มีการปลิดชีพตัวเองภายในห้องขังต่อมาเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาจีรวัสส์ รัชนิบูลภายในวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ซึ่งจัดพิธีสวดอภิธรรมพันตำรวจเอก ธิติสรรค์ อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ผู้เสียชีวิตจากการผูกคอตนเองในห้องขังเรือนจำคลองเปรม โดยทางครอบครัวได้เคลื่อนร่างผู้กำกับโจ้เพื่อเตรียมรดน้ำศพตามพิธีทางศาสนา โดยมีครอบครัวบางส่วนรอรับทั้งน้องสาว และญาติสนิท ส่วนบรรยากาศด้านหน้าศาลามีพวงหรีดของบุคคลใกล้ชิด รวมถึงบุคคลระดับรัฐมนตรี นักการเมืองและอดีตผู้ที่เคยร่วมงานทั้งระดับผู้บังคับบัญชาและรองผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบเจ็ด และเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น สี่สิบเอ็ด และมีพวงหรีดของพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัย ทำให้หลายๆคนแห่โฟกัส และถามเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าหนุ่มกรรชัยได้ไปร่วมงานหรือรู้จัก ส่วนตัวกับทางผู้กำกับโจ้หรือไม่ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุ่มกรรชัยได้ตอบคำถามนี้ ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เหตุผลว่าทำไมถึงส่งพวงหรีด ให้ผู้กำกับโจ้โดยได้เผยกลางรายการว่า เห็นพวงหรีดที่ผมส่งไปในงานศพผู้กำกับโจ้มีคนถามมาเยอะว่ากรรชัยไปด้วยหรืองาน โดยส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับผู้กำกับโจ้แต่ผมส่งพวงหรีดไป เพราะในอดีตผมทำข่าวเขาบ่อยตอนที่เรื่องถุงดำ ผมทำรายการโหนกระแสวันหนึ่งเขาเสียชีวิตแล้ว เราเคยเอาเรื่องราวของเขามาออกอากาศ เลยส่งหรีดไปให้เป็นการเคารพในวันที่เขาจากไป เพราะเราทำข่าวเขามาตลอดเหมือนกัน เมื่อวานก็ทำเลยรู้สึกว่าเห็นควรว่าต้องส่งไปจริงๆ ไม่ได้มีแค่ของผู้กำกับโจ้ที่ผมส่งไปให้ ด้าน ดอกเตอร์หมวยอริสรา ก็ได้พูดเสริมด้วยว่าพี่หนุ่มส่งไปให้หลายคนที่สัมภาษณ์พอเกิดเหตุการณ์พี่หนุ่มก็ส่งให้ตลอด ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ